นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆบ้านนะครับ เกิดที่นี่นะครับ โตที่นี่นะครับ แต่ก่อนคลองนี้โหลึกมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตื้นเขินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ว้าว
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีเวลาก็มาหา คุณแม่นะครับ นี่แม่มอนนี่ สวยเลยแม่นี่ แม่หอมแก้มมาเลย อืม ไม่ยิ้มเลย ยิ้มมาเด้เออหอมแก้ม อืมแม่มอนนะนี่ มาเยี่ยมแม่มอนดีกว่า กินข้าวยัง
กินไม่มีกับข้าว
ไม่กินข้าวเลย โอ้ยกินอะไรอ่ะ ฮะ กินอะไรกินพิซซ่าเปล่า กินพิซซ่าเปล่าเดี๋ยวกินข้าวเหนียวแล้วจิ้มปลาแดก นี่สาวอุบลนะเนี่ยสาวอุบลราชธานีเนี่ย นี่ สาวอุบล นี่ก็มาหาลูกชายนะครับ เฮ้ย ข้าวก็ไม่กินอืม อืม ไม่ตื่นเลย นะครับ